นี่เราก็วาง อันนี้ใช่ไหมคะเราจะจับเย็บอย่างนี้ไปเลยไม่ได้ นะคะเราจับเย็บไม่ได้ เราจะต้องทำการ เย็บ เราจะต้องทำการจับผ้า3ชิ้นให้เท่ากันนะฮะ แต่ที่จริงแล้วอ่ะเขาจะไม่ ทำการ ตัดเข็มหมุดนะฮะ เดี๋ยวนะโอ้ยาวเฮ้ย
ยาวมาก
อันนี้มันคู่กันแล้วก็ดึงมาอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะเชิ้ตนี่คือเชิ้ตตัวจริงเลยนะ
อืม
เชิ้ตจริงๆเลยที่ใช่ใช่ฮะทุกคนต้องทำอย่างนี้ด้วยนะ
ทำแบบนี้เหรอ เราต้องม้วนขึ้นมาอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเอาอันแรกกันสมมติว่ามันเป็นแบบนี้ด้านถูกกับถูกชนกันถูกไหมฮะถูกกับถูกชนกันแล้วเราก็จับไหล่วางให้ตรงกัน อย่างนี้ใช่ไหมฮะ ก็แต่งหน่อยให้มันเข้ากันแล้วเสร็จแล้วเราก็ทำไงคะ
ม้วน
เราก็พับมันใช่ไหมฮะอันนี้มันยาวเนาะมันยาวมันก็เลยดูว่าพอเราพับมาปุ๊บเราก็ดึงอีแผ่นล่างนี้ออกไปใช่ไหมคะเพราะอันนี้มันมี2แผ่นใช่ไหม
ค่ะ
ตัวสาบมันมี2แผ่นใช่ไหมฮะ มันก็ดึงออกมา นี่ เราก็จับค่ะ จับนี้ให้เท่ากันแล้วก็มาคู่นี้ค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
สามแผ่นเท่ากัน
อันนี้ก็ใช่3แผ่นต้องเท่ากันแบบนี้ค่ะ แล้วก็เย็บเดี๋ยวเราก็จะดึงออกมา มันก็จะเย็บง่ายใช่ไหมคะ มันเย็บง่ายเนาะเสื้อเชิ้ตพวกเราต้องตัดแบบนี้นะคะ
อ่ะดูแล้วมันเป็นจะได้
ว่ามันจะออกได้ยังไงเนาะ
เออ อ่ะมายากล
แล้วคิดว่ามันต้องติดไหม
ชุดนอนไฮโซจริงไหม
ตรงไหนมันก็ลวดเข้า ช้อนก็จะทิ้งคอ
ชุดอะไรอ่ะ
คิดว่า
ปิ้นจะรีดเนี้ยเหรอ
ไม่ดิ
ไงนะฮะ พอเราเย็บตรงมุมนั้นเราย้ำนะคะเสร็จแล้วเราก็มาจับที่ปลายมันเนาะครูถึงบอกไงคะว่าพวกเราจะต้องเช็ค ไหล่มันให้เท่ากันนะคะไม่งั้นแล้วเราจะ เย็บชิ้นงานออกมาได้ไม่เท่ากัน อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จับ3ชิ้นนะคะเป็นการจับผ้า3ชิ้น เอาอันแรกให้มันได้ก่อนแล้วก็เย็บย้ำไว้นะคะแล้วก็ไปจับที่ปลายมันอีกครั้งหนึ่ง
เพียงแกได้แมสตั้งสามอันเลยเหรอ
อ๋ออันนี้ตั้งแต่วัน
อ๋อ
ศุกร์ที่แล้ว
อย่างเร็ว
อย่างเร็ว บังอาจว่าลูกสาวฉัน นี่นะฮะ มันก็จะยากนิดนึงนะคะ แต่ทำออกมาแล้วแบบโอเคมากเลยชอบ นี่ค่ะ อ่ะ กลับออกมาสิคะ
ครูกลับ
นี่ค่ะ
เอาออกจากตรงกลาง
นี่ อ๋อ ระวังคอมันจะยืดนะคะ ก็พยายามอย่าไป สะกิดอะไรที่คอมันนะคะ
ดึง
นี่ค่ะมันก็ออกมาได้แล้วเห็นไหมคะนี่
เสร็จแล้ว
โอเคไหมคะ
เข้าเป๊ะ เขียนเป๊ะไว้
เห็นไหมว่าตรงนี้ตัดตามขวาง
ขวางผ้า
เห็นไหม
เป็นลายเป็นลาย
มันจะเป็นตัวดึงผ้าไว้ได้นี่ค่ะเสร็จแล้ว